โดยเฉพาะต่างประเทศบางประเทศนี่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะครับ นั่นก็คือ สังคมอวดรวย ต้องช่วยกำจัดหรือเปล่า
ท่านลุงป้อมเนี่ยบริหารงานเสร็จต้องกลับไปนอนที่กรุงเวียนนา ไปล้างหน้าที่เวียงจันทร์ ไปแปรงฟันที่อินเดีย ไปหาเมียที่อัมสเตอร์ดัม แล้วมากินส้มตำแถวไทยรัฐทีวีนี่แหละครับผม
วันก่อนพ่อนายกรู้จักไหม ยังโทรมายืมเงินผมเลย
ให้นั่งเถอะครับ แค่ยืนนิดเดียวแค่นี้ ผมก็เหม็นสาบความจนแล้วท่านประธาน
เพชรบุรีทุกวันนี้ผมเคยไปถาม หาเพชรไม่เจอครับ
เพชรไปอยู่ที่ไหนครับ
ไม่รู้แต่ว่าเจอแต่ลิงที่นั่นนะท่าน
เป็นคนรวยแล้วทำเป็นจนทำเป็นอนุรักษ์นิยม แต่งตัวไทย
สภาทอล์ค